แลหลังกับแม่ทัพกิตติ คำปฏิญาณของนายทหารนายตำรวจ ต่อ รัชกาลที่ 10
คำปฏิญาณของนายทหารนายตำรวจต่อรัชกาลที่ 10 ความจงรักภักดีและการรับใช้ชาติ คำปฏิญาณของนายทหารนายตำรวจต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นับเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองอย่างสูงสุด คำปฏิญาณนี้สะท้อนให้เห็นถึงหลักการสำคัญหลายประการ ได้แก่ ความจงรักภักดี นายทหารนายตำรวจทุกนายต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ การรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบในการปกป้องคุ้มครองประเทศชาติและประชาชน ความเสียสละ พร้อมที่จะเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การพัฒนาตนเองหมั่นศึกษาและฝึกฝนตนเองอยู่เสมอเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกัน ร่วมมือกับผู้อื่นและหน่วยงานอื่น ๆ อย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างสรรค์สังคม สร้างสรรค์ความวัฒนธรรมที่ดีงามให้แก่สังคม คำปฏิญาณนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อ การสร้างขวัญและกำลังใจ ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน การสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในความสามารถและความซื่อสัตย์ของผู้ปฏิบัติงาน การเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน คำปฏิญาณนี้จะเป็นหลักในการปฏิบัติงานของนายทหารนายตำรวจทุกคน พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ทรงมีต่อนายทหารนายตำรวจในพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณ ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาคำปฏิญาณ และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย หากต้องการทราบรายละเอียด